สบายตัวจังหลังจากได้ยืดเส้นยืดสาย สำหรับท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาที่พักในเชียงใหม่ นุ่นมีคอนโดนั้นให้คุณค่ะ คอนโดนี้อยู่ใกล้กับธรรมชาติมากๆเลยล่ะค่ะ วิวสวยมากๆเลย นอกจากนี้นะคะ ยังมีร้านอาหารต่างๆรายรอบคอนโดนี้ด้วยค่ะ และใช้เวลาเดินทางไปที่นิมมานเหมินเพียงไม่กี่นาทีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะคะ ห้องชุดในคอนโดเดอะรีสอร์ทจะมีความแตกต่างจากคอนโดอื่นๆในเชียงใหม่นะคะ หนึ่ง ในเรื่องของขนาดพื้นที่ใช้สอย ห้องชุดห้องนี้มีขนาด แปดสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด ตารางเมตรค่ะ สองห้องนอน มาพร้อมกับห้องครัวที่ดูทันสมัย แล้วก็ห้องนั่งเล่นที่กว้างมากๆเลยล่ะค่ะ และ สอง ให้ความรู้สึกเหมือนพักอยู่ในรีสอร์ทตลอดเวลา สาม มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายไว้รองรับบริการค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากได้ชมห้องแล้ว มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเอ่ย อย่าลืมนะคะว่าห้องชุดห้องนี้ราคาดีมากๆเลยล่ะค่ะ หากท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะเข้าชมห้องหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อนุ่นตามที่อยู่ด้านล่างได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้นุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ